สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนุ่ม biker style นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว รองเท้านะครับ เป็นรองเท้าขับ Enduro นะครับถ้าสาย Enduro นี่บอกเลยว่าต้องมีไว้ครับติดบ้านนะครับเพราะว่าเอ่อมันมันช่วยป้องกันอันตรายต่างๆได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า ภายในกล่องนี้จะมีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้อ้าวผมลืมแนะนำยี่ห้อนะครับรองเท้ายี่ห้อนี้คือยี่ห้อ Onion นะครับเป็นแบรนด์จากอิตาลีนะครับซึ่ง เรื่องราคาเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมบอกช่วงท้ายคลิปแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องมาครับอ่าก็จะมี ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือว่าผมได้มาจากร้านนี้นะครับโฆษณาให้ร้านนี้นิดนึงนะครับอ่านอ่านเอาเองนะครับนี่อันนี้เราจะยังไม่อ่านให้ <laughs> ถ้ามี
เพราะอะไรอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกครับ <laughs> อ้าวโอเคได้มาจากร้านนี้นะครับ โอเคแล้วก็ภายในก็จะเป็นคู่มือนะครับมันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยซึ่ง ผมไม่รู้ว่าใครอ่านบ้างนะแต่ผมไม่ได้อ่าน <laughs> ครับเปิดมาปุ๊บ นี่ ตัวนี้ต้องบอกว่า เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Onion นะครับก็คือ โมเดลปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อ่ารุ่นนี้ เป็นรุ่น รุ่นอะไรครับตากล้อง
อันไหนอ่ะ
<laughs> นี่ครับ
O N E
Onion เอ็ม เอ็กซ์
อ่ะไม่ใช่วันเหรอ
เอ้ยวัน
โอนโอนอารมณ์
<laughs>
แหมให้คนเก่งอ่านมาด้วย
อันนี้ Onion เอ็ม เอ็กซ์ ป่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นรุ่น Onion เอ็มเอ็กซ์นี่
Onion เอ็มเอ็กซ์
ตัวนี้ต้องบอกว่าเออโอเคดีมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องวัสดุกันก่อนว่าเขา ทำยังไงใช้อะไรมาบ้างก็ดูเริ่มเริ่มเริ่มมาจาก พื้นก่อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นพื้นเย็บนะครับ พื้นเย็บ
เย็บซิกแซก
อ่ารับรองว่าทนแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นหนังนะครับเป็นหนัง เป็นหนังเลยนะครับ
อันนี้ข้อมันอ่อนไหม
เป็นหนัง อันนี้เป็นข้อหมุนไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่ข้อหมุน
เขาเรียกใช่ใช่ไม่ใช่ข้อไม่ใช่ข้อหมุนได้นะครับ อัน
คือแข็งๆอย่างนี้เลย
ใช่จะแข็งแข็ง
เฮ้ยจริงๆตัวนี้เห็นบ่อยนะ
อืม
เห็นแบบนักร้องเขาใช้อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมที่เขาใส่รองเท้าบูทร้องกันบนเวที
ไม่ใช่คนละคนละบูทกัน
เอ้า อันนี้ไม่ใช่รองเท้านักร้องเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอ้า
อันนี้มันเป็นรองเท้าเอดูโรอ่ะ
อ๋อ
นี่ก็ แบรนด์นี้ก็ทำมาอ่ะข้างนี้เป็นเป็นแบบข้อแข็ง
อ่า
ถ้าถ้ารู้จักกันโดยทั่วไปก็จะเรียกว่าข้อแข็งไม่ไม่ใช่ข้อหมุนได้อ่าก็จะแบบว่าให้ตัวไปได้ข้างหน้านิดนึง
อือฮึ
ไม่เยอะไม่เยอะให้ตัวไปข้างหน้าได้นิดนึง
ข้างหน้าก็มีกาดนะ
ครับครับก็คือ
กาดเหล็กให้
วัสดุข้างในอันนี้เป็นเป็นหัวเหล็กนะครับ
โอ้โหเหล็กเลย
หัว ใช่หัวเหล็กเลย
ไม่ได้ยัดหนังสือพิมพ์ไว้
ไม่ได้ยัด อ่าเป็นหัวเหล็กแข็ง
เออเฮ้ยแข็งแข็งแข็ง
เพราะว่ามันเป็นแนว enduro อ่ะ เวลาเราเข้าป่าหรือว่าอะไรเงี้ย เราเราขี่ไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเจอต้นไม้ก้อนหินอะไรบ้างอะไรเงี้ย
การกระแทก
ซึ่งบางทีอาจจะสะดุดหรือเตะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีรองเท้าเนี้ยมันช่วยได้เยอะเลย อ่า เดี๋ยวมาดูรอบๆกัน รอบๆ อันนี้ก็จะเป็นพวก เป็นเข็มขัดรัดนะ นี่ออกแบบมาอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้ใช้เกี่ยวอย่างนี้นะ อ่า แล้วกดไปปุ๊บล็อกเลยเหมือนกันเลยนะผมแกะให้ดูก่อน
มันปรับได้ไหม
ปรับได้ครับ อันนี้สามารถปรับได้นะครับอ่า
อ๋อปรับตรงนี้เป็นเลื่อน
ถ้าถ้าเลื่อนเข้าไปก็ดันเข้าไปเลยครับ เวลาเวลาจะปรับออกก็คือง้างออกมาแล้วก็ดึงเลยครับ ตามความถนัด ตามตามสรีระของเรา
บางคนขาเล็ก
อ่าบางคนขาเล็ก
อ่ะบางคนอาจจะแบบว่าช่วงขาล่างอะยาวตรงแต่ช่วงนี้อาจจะเล็กก็ปรับให้มันแน่นๆเอา
ใช่ ใช่ อ่า อันนี้ประมาณนี้เนาะ อ่า เวลาใส่ก็อย่างนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่
อืม เอ้ย
กดเป็นล็อกงี้เลย
เอ้ยก็ไม่ยาก
ใช่ ถอดใส่ไม่ยากครับนี่ เหมือนกันนะฮะ มีอยู่สี่ล็อก
อันนี้เบอร์อะไรครับ
อันนี้เป็นเบอร์ สี่สิบสามครับซึ่งเอ่อ
สี่สิบสาม
ต้องบอกว่าใครที่ใส่รองเท้าแนวเนี้ย เราต้องสั่งเผื่อเบอร์ปกติที่เราใส่อยู่ประจำนะครับ สมมุติว่าอ่ะอย่างผมใส่รองเท้าเบอร์สี่สิบสอง ผมก็ อ่าสั่งมาเบอร์สี่สิบสามนะครับ เพื่อให้ใหญ่ใหญ่กว่าเบอร์ปกติเบอร์หนึ่งแล้วมันจะพอดีเลยครับ ถ้าใครที่สนใจรองเท้าแนวนี้นะครับ อ่า ก็ภายนอกนะครับ ดูครับก็สวยงามนะครับ วัสดุคงทนแข็งแรง นะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูภายในบ้าง ภายในเป็นยังไง นี่
นี่สั่งข้างขวามาสองข้างเลยเหรอครับ ทำไมมันเหมือนกันนะฮะ
อันนี้ข้าง อันนี้ข้างซ้ายเหมือนกัน อ่ะนี่ซ้ายกับขวา
อ๋อโอเค
นี่นี่นี่ซ้ายกับขวา
แต่แกะมาขวาก็ขวานี่ฮาเลยเนี่ย
<laughs> เออ น่าจะหาหน้าดูนะ
ถึงว่าทำไมลดราคา
<laughs>
อ๋อโอเคซ้ายขวาซ้ายขวา
อ่า แกะออกมาอย่างนี้ นี่ซ้ายขวานี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดู อันนี้เป็นข้าง ข้างขวา
มันแกะซักได้ใช่ไหม
แกะซักได้ครับ ก็ซัก น่าจะจุ่มลงไปทั้งคู่เลยล่ะ นี่ภายในนะครับ
อ๋อ
ภายในเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ เหมือน เหมือนฟองน้ำ
นิ่มไอ้ข้างข้างล่างนี่นิ่มข้างล่างนี่นิ่ม
บางๆนิ่มๆอ่านิ่มนะครับ เพื่อเพื่อให้เรารู้สึกว่าใส่สบายนะฮะนี่
ให้แดดส่องเข้าไปหน่อย อ่า
ก็อันนี้กันน้ำหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่า
เดี๋ยวจะเทสกันวันนี้นะฮะ
อ่า ต้องลอง ต้องลองลุยนะครับ แต่ภายในดีนะครับ นิ่ม นิ่มดี ครับ นิ่มดี นิ่มดี ใช้ได้เลย อ่า รูปแบบ ผมก็ชอบนะ สวยดี ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย มันเป็นเหมือนราคาเริ่มต้นน่ะ อ่า เดี๋ยวบอกคุยกันเรื่องราคาเลยกัน เพราะว่า เออถ้าคุยกันเรื่องดีไซน์อะไรเงี้ย วัสดุเงี้ย ก็ผมว่ามันโอเคแล้ว เพื่อนๆอาจจะเคยดูมาบ้างแล้ว ก็เรื่องราคาเนี่ย เอ่อ คู่นี้ผมกดแปดเดือนแปดนะ เอ่อ มันช่วงโปรโมชั่น ได้มาในราคา สี่พัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้า เอ่อใครสนใจแล้วก็ลองหาซื้อมาใส่กันได้นะครับ
ปกติราคามันเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่โปรแปดเดือนแปดอะไรเงี้ย
ถ้าไม่ใช่โปร ผมเห็นอยู่ในราคาประมาณน่าจะ ห้าพันสี่
ห้าพันสี่
ใช่
อ๋อ
ห้าพันสี่ ก็ลดลดมาหลายร้อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกันว่า มันจะ เอ่อเคลื่อนไหวยังไง ต้องบอกว่าไอ้รุ่นที่มันเป็นแบบ ข้อที่มัน fix เนี่ย จะบอกว่ามันจะเดินเหมือนหุ่นยนต์เลย เราต้องทำความเอ่อ คุ้นเคยกับมันอะต้องเหมือนกับต้องใส่สัมผัสมันบ่อยๆ อันนี้ผมก็เพิ่งครั้งแรกเลยลองใส่
ใครไม่เคยใส่ก็อาจจะแปลกๆหน่อย
ใช่ ใครไม่เคยใส่ผมว่าแปลกแน่นอน
อ่ามาลอง
นี่ เดี๋ยวลอง test เลยนี่ อันนี้ผม
มีข้างข้างอะไรครับ
อันนี้ข้างข้างขวาครับนี่ผมเท้าเบอร์สี่สิบสองนะครับ
อ๋อ
แต่เราจะใส่สั่งมาสี่สิบสาม
จริงๆก็ดีนะคือถ้ามันหลวมมันก็อัดก็แน่นแล้ว
ใช่ นี่ครับ มันจะมีตีตุ๊กแกนะครับ นี่ เขาเรียกตีตุ๊กแกใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตากล้องอ่ะแปะได้ปั๊บ นี่ แล้วก็ เมื่อกี้ผมเลื่อนเข้าไป นี่ มันดึงได้ไหม
อ๋อ
ดึงเข้าดึงออกได้เนี่ย เอาตามความถนัดเลย นี่ใส่อย่างนี้
ตาไม่ต้องออกนะเขาจะได้รู้ว่าเป็นของใหม่
ใช่ครับ อ้าว เดี๋ยวนะ
อันนี้ซื้อมารีวิวเฉยๆครับรีวิวเสร็จ
ซื้อมารีวิวครับจะส่งคืนแล้วครับ
เออ
กลัวเปื้อนครับ
เดี๋ยวขายต่อเขาสองพันก็อ่ะสองพันก็คู่นี้ทักกันมาเลย
ทักเลย อ่าติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ช่อง ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่
กิ๊กกิ๊ก
กิ๊กๆเลยครับ แกะกล่องกันที่นี่เลยครับ ที่แรก
น
นี่นะครับ ต้องบอกว่า
ี่
เป็น feel ที่เหมือนแบบ
เหมือนเหมือน
เดินเป็นโรบอคอปอ่ะ
เหมือนใส่เฟือก
ใช่ มันใส่เฟือกอะใช่ใช่ถ้าบอกว่า ใช่เลย มัน เหมือนผมก็ไม่เคยใส่เฟือกนะ เป็นครั้งแรกที่ผมใช้รองเท้าแนวนี้เลย
ที่ตรงปรับเนี่ยคือถ้าปรับครั้งเดียวได้แล้วก็ได้แล้วใช่ไหมไอ้ช่วงแรกไอ้ที่เลื่อนๆสายเนี่ยเฮ้ยเท่เท่เท่
ใช่ นี่ นี่ครับ เรียบร้อย
โอ้
มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะเป็นประมาณนี้เนี่ย
ใช่
มันจะแบบข้อมันจะแข็งๆหน่อย
เออนี่ใส่หมวกหน่อยปั๊บถือจอบหน่อยใช่เลย
ใช่เลย <laughs> ทำสวนใช่ไหม
ทำสวน
เนี่ย ก็เท่าที่นั่นนะ ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ มันก็เคลื่อนไหวง่ายอยู่นะ
อ่ะเราไปอยู่ที่รถมั่งลองคล่อมเข้ากงเข้าเกียร์
อ่าลองดิ
เหยียบเบรกจะถนัดไหม
โอ้โห แต่มันจะยืนแบบไอ้นี้หน่อย
ปรับแป๊บนึง
ใช่ใช่ต้องปรับแป๊บนึง นี่ ผมซื้อไว้ไว้ขับคันนี้โดยเฉพาะเลยนี่
อ่า
โอ้โหแบบ แปลกๆเหมือนกันนะ
<laughs> มันแข็งนะ
มันแข็งไง ซึ่งแบบ เราแบบยังไม่รู้ว่ามันจะต้องสัมผัสยังไงอะ
บางครั้งตำแหน่งกดเกียร์ปลดเบรกนะ
ใช่ยิ่งยิ่งเข้าเกียร์ยิ่งเขาต้องบอกว่า ให้ให้แบบใช้ใช้ข้างๆเอาอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะมันยัดเข้าลำบาก
ใช่มันจะ หรือไม่ก็ต้องปรับปรับเกียร์ขึ้นมาอีก อีกสักเฟืองหนึ่งเพื่อให้มันอยู่ข้างบนแล้วเวลาสับเกียร์ก็คือโยกขาเลย
เออ
เดี๋ยวผมต้องลองปรับเกียร์ขึ้นมาเพราะอย่างเงี้ยมันยากมันแข็ง
ใช่เพราะเนี่ยเราเราใช้แค่ตรงนี้เองอะเนี่ยเข้า
เพราะรองเท้ามันแข็ง ใช่ อ่าแล้ว
เพราะว่ามันงั้นมันจะมุดไม่เข้าไม่ได้ตรงนี้เป็นเหล็กอีกเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ก็คือต้องใช้เนี่ย
อืม
ก็ที่ดูตามเทคนิคนะ ต้องใช้ข้างๆเงี้ย งัดเกียร์
อ่า
เนี่ย อย่างเงี้ย
ใช้ความรู้สึกล้วนๆ
ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยครับ ประสาทสัมผัสล้วนๆเลย
แล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์มือได้ไหม
<laughs> เอางั้นเลยก็ แต่ดูแล้วนะ มันน่าจะปลอดภัยดีนะ เออ ผมว่ามันก็ไม่ไม่ลำบากนะ
ดู ดูมั่นใจขึ้น
ดูมั่นใจเนี่ย ไม่ลำบากนะ
คือขับไปเอาขาลากถนนได้
ใช่
อ่ะเบรกยังพอได้ไหมเบรกน่าจะได้อยู่นะ
เบรกได้เบรกได้ เบรกได้ เบรกได้ เบรกไม่ลำบาก
เออ
เบรกไม่ลำบากไงยังมีความรู้สึกบ้าง เนี่ย
แจ๋ว
น่ะก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ที่อยากลองก่อน ก็ จะมองหา รองเท้า Enduro เอ่อสักยี่ห้อหนึ่งผมแนะนำเลยละกันยี่ห้อนี้นะครับ โอเนียนครับเท่
โอเนียนแจ๋ว
ใช้ได้เลย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ แค่อยากจะมาโชว์รองเท้า อ่า ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ร้านแพทดอกนะครับ อันนี้คือ เป็นพรีเซนเตอร์ให้พี่เขาเลยนะ อ่า ร้านนี้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ไปติดต่อแล้วไปลองใส่ได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ใครชอบกด ไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีครับ
อ่ะทำสวนกันเพื่อน